สวัสดีครับผมน้าบอยลูกอีสานครับคลิปนี้นะครับ มาหาปลาตัวแรกของปีเนาะ เพิ่งได้ออกไม้ครับพี่น้อง ก็จะมาหาเบิ่งปลาตัวแรกนะครับก็จะใส่ทั้ง เหยื่อยางนะครับกบยาง และเป็นปักนะครับแล้วก็พวก สปูน กับปลาหยังก็ได้นะครับปลากระสูบ ปลาคอปลาช่อนนี่แหละครับเบิ่งกันครับว่าจะได้บ่ จะมีผลงานให้ได้เบิ่งบ่นะครับในปี 2568 เนาะ ไม้สวยอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวมาลองหาเบิ่ง นะมีตัวอยู่นี่ ลุยลุยลุย จะมีผลงานบ่นะ เดี๋ยวเล่นเหยื่อผิวน้ำก่อนนะครับหาปลาช่อนก่อนเนาะ ถ้าไปเจอกะ เดี๋ยวหาปลากระสูบเบิ่งนะครับ ซุ่มไปเรื่อยๆนะ รอฟังรอฟัง เลาะตะลิงนะฮะ ลองเล่นกระสูบเบิ่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อนะ เงียบหามีตัวขนาดนั้นบ่มีปลา ไล่ปลาหน่อยเลย แบบนี้หาตัวยากครับ เดี๋ยวลองเล่น เหยื่อกระสูบมัน บ่ได้เตรียมเหยื่อมาหลายนะ แบบเอาแค่รอด เหี่ยวก็พอมื้อนี้ ปลาหยังก็ได้ เป็นสปูนตองแปดนะครับ คุณครับนายจ้อย นายจ้อยลงนั่งคุณนะครับ เหมือนนายจ้อยจะได้ขึ้นแล้วนะครับตัวหนึง กระสูบบ่ กระสูบครับ ได้แล้วเนาะนายจ้อยหมานแล้วนะครับ เขาก็มาหา ตัวแรกของเขานะครับ หาตัวแรกก่อนนะครับ เอ้า ได้อีกแล้ว อู้ สองแล้วครับ ถือจุด ยืนถือจุดได้อีกแล้วนะจ้อยได้อีกแล้ว อู้ ตัวงามครับตัวงาม สวยสวย ถือจุดนะครับ ยังมา หาตัวแหลกอยู่ กัดเงี้ยยัง ฮะ กัดปากบ่ เขาเอาขั้นตีปลาคอชะโดนะครับตีกระสูบเลย ใส่น้ำหนัก เหยื่อหลายๆเอานะครับ ขั้นเดียวเที่ยวทั่วไทย กระสูบกระพง ขั้นเดียวครับ สปูน ตองแปดครับตีไกลอยู่ ตีไกลเลย มันอยู่เป็นครูมั้ง ฮะ ตีถึงมองตัวนี้ ก็ดีบ่ โอปัก อู้ตามมานี่ ตามมาไกล มีปลามีปลา เฮาก็สิได้ลุ้นเพื่อนละ ที่หลังดังกลัวเด้ ระวังที่หลังดังกลัวเด้ เอาขั้นแข็งมาตีเลย มาเลยครับปลาตัวแรกของเฮาของปีนะครับ มาเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ลูกมัน โอ้ย <laughs> ได้ลูกมัน เอาเก็บไว้ก่อน ลูกก็เอา โอ้ กัดตอนปิดกล้องพอดี ตัวใหญ่มันสงสัยนะจอยเอาไปแล้ว เอาลูกมันไว้ให้เฮาเนาะ โอ้ แย่อยู่ อู้ กัดสกิดอีกแล้วครับ สกิดอีกแล้ว จะอยู่น้ำปลานี่นะครับนู่นไกลๆนู่น ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งนะ ปลาจอกปลานี่นะ มีสกิดนะเมื่อกี้นี่ จุดเดียวกันเลยครับที่ ได้ตัวน้อยขึ้นมาเนี่ย ลมแห้ง ตัวใหญ่สงสัยนะจอยเอาไปกินเบิดแล้วนะ <laughs> เอาตัวหน่อยไว้ให้เฮานะ ปึ๊บ มีสกิดอยู่เด้ กิดอีกแล้ว น่าจะบ่แม่นหญ้านะครับ เป็นปลาแหละ จะตัวน้อย ไข่แตกเลยปีตัวแรกของปี <laughs> ไข่แตกเลยเด้อปลาตัวแรกของปี <laughs> อาจารย์ ตัวหน่อยครับเว้ย อันนี้ผมใส่ลอก ไดว่านะครับ PR 100นะครับ ขั้นเป็นขั้นไบสัน SC นะครับ เวท 10-20 เลยนะครับ บ่ธรรมดา เอามาตีกระสูบเสยนะครับ กระสูบเสย ได้การอยู่เด้ล่ะ ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ตัวนี้มีใส่นะครับ ใส่ได้อยู่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้งามอยู่ โอ้ โอ้ ใส่สวยอยู่ ขึ้นเลยครับ โอ้ตัวนี้ใส่งามเลย โอ้ สวยครับตัวนี้ ในการตัวนี้ กัดไกลๆเลยครับรอฟัง โอ้เต็มปาก ตัวที่สองเขาครับ มันใส่ได้อยู่ ว้าว เดี๋ยวนายจ้อยไปแล้วนะเดี๋ยวอ่างนายจ้อยนะ <laughs> ได้การ เพิ่งอีกครับเพิ่งอีก ตีขึ้น ครับ เอามากัดไกลๆนี่ ใหญ่ไหมไหมครับถืออีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว ปลาหนีครับ โดนนี่ปลาหนี ตัวปลาใหญ่ครับ กระสูบจุดนะครับประมาณนี้ เก็บไว้ก่อน จังหวะกอเข้ามาพอดีครับมากัดอยู่ ตัวหน้านี่ กัดอยู่ใกล้ๆนี่ตะลิงเลย เป็นเบ็ดทางเดียวนะครับตี ไม้ลกได้นะพวกไม้เหนียไม้ตีได้นะครับ แต้มที่สาม ตอนแรกว่าจะตีปลาช่อนนะครับตีไปตีมามันจะเป็นกระสูบแล้วครับ ปลาช่อนหาตัวยากครับ ตีกระสูบดีกว่า กระสูบเลย ไม้นี้ เนี่ยอยู่ใต้น้ำนะครับเพิ่งจะยกขั้นขึ้นนะครับ กดขั้นลงบ่ได้เนาะ เนี่ยอะไร เนี่ยอยู่ใต้น้ำนะไม่มีเนี่ยนะ เนี่ยหลายๆเนี่ยนี่เขาทางสปูนตองแปดเลยนะครับ ในจอยไปก่อนแล้วนะครับน้ำแต่จอยบ่ทัน จอยน่าสิตีไปแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นเป็นเล่นเป็น พวกเหยื่อปัก เหยื่อปักตีลำบากครับไม้แบบนี้เฮ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตัวที่สี่ครับ ตัวมันใหญ่ ก็คงจะได้กลับแล้วเนาะครับว่าจะให้เบิ่งผลงาน แต่จอยคงจะบ่ได้เบิ่งนะครับตามบ่ทัน เดี๋ยวผมไปสรุป ยอดให้เบิ่งนะครับ บ่ได้เพิ่มนะครับได้4ตัวแหละ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับได้ลาบแล้วซ้ำนี่ ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว นี่ครับผลงาน ได้4ตัวเนาะ โอเคครับหมานอยู่ ได้ลาบอยู่ครับซ้ำนี่โอเคครับ ตัวนี้โอ้ใส่งามนะครับ อันนี้มาได้ที่หลังนะครับ2ตัว โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับ ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปนะครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ โอเคครับ ขั้น เวท10 20เลยนะครับนี่ของใบสันครับเอามาตีกระสูบนะครับ เหยื่อเป็นของ สปูนตอง8นะครับโอเคครับถือว่าผ่านนะครับใส่ดีนะครับตัวนี้ ยกนิ้วให้เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมน้าบอยลูกอีสานก็ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับพอดีขี่มาพอน่ะจอยเนาะมาเบิ่งผลงานนะครับ เอ๊ ไปลอยเอาตอนใดว่าได้3ถือขิงแล้วครับโอ้แต่เฮาได้ตัวใหญ่กว่านี้เนาะเอ้ยขิงน่ะจอยยักหวัดกัน เอ้ย
โอ้ตาบอด ตาบอด
ขิงน่ะจอยครับโอ้โห ไปมันบ่ทันกลับบ่
มันเพิ่งออกแต่ไข่เด่นตัวนี้น้อยนี่
<laughs>